คันนี้ครับก็เป็นรถ Honda นะครับ VFR 400 นะครับ หรือว่า NC 30 นะครับ ปี 92 ทะเบียนแท้นะครับ สีก็ทำมาใหม่นะครับผมก็สีก็สวยๆนะครับ สีแดงสดนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นไฟลิ่งแต่งนะครับ RC 212 นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้ารถกันก่อนนะครับ สีเงาๆนะครับ สภาพยางหน้านะครับ เป็นยางเทียรี่นะครับผม ดอกเต็มเลยนะครับผม แผงคอนี่ยิงทรายหมดเลยนะครับ ติดกันถังเรียบร้อยนะครับ ยิงทรายนะครับเกียร์นะครับ เป็นเกียร์โยงชุบโครเมียมนะครับ ท่อก็เป็นท่อสูตรนะครับ สไตล์ มอเตอร์ GP เลยนะครับ ยางหลังนะครับ ดอกลึกมากนะครับ ใช้ได้อีกนานเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยว LED นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์โยง ยิงทรายนะครับ ฝาเครื่องแห้งๆนะครับ ยิงทรายมาเรียบร้อยนะครับ นี่ไปกับทดรอบนะครับ เราลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ติดง่ายนะครับ นาทีนะครับ